สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน วันนี้กลับมาเจอกับรายการอัปเดต คริปโตกับหุ้นอินไซด์ รายการที่จะมาสรุปข่าวสารของเหรียญดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาให้กับคุณผู้ชมและนักลงทุนได้รับทราบ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลาวพันธ์อีกเช่นเคยนะคะ ดูเหมือนว่ากระแสของบิตคอยน์จะยังคงเปรี้ยงปร้างอย่างต่อเนื่องด้วยแรงหนุนของนักลงทุน รวมถึงนักวิเคราะห์ที่ออกมามั่นใจว่าปีหน้าเหรียญบิตคอยน์หรือ บี ที ซี จะพุ่งแตะ หนึ่งแสน ดอลลาร์ โดยนายไมค์แมคโกรนค่ะ นักวิเคราะห์อาวุโสของบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นปีที่ดีของทั้งบิตคอยน์หรือ บี ที ซี และทองคำ โดยเขาเชื่อว่าราคาเหรียญพี่ใหญ่อย่างคริปโต โดยเขาเชื่อว่าราคาเหรียญพี่ใหญ่คริปโตอย่างบิตคอยน์จะขึ้นไปแตะ หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือราว สามจุดสี่ ล้านบาท และทองคำจะขึ้นไปอยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์ ในวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานั้น ไมค์แมคโกรนค่ะ นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์อาวุโสของบลูมเบิร์ก ได้โพสต์ผ่านบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยเป็นการทำนายราคาบิตคอยน์ ทองคำและน้ำมันในปี สองพันยี่สิบสอง โดยทำนายค่ะว่าราคาของทั้งสามจะขึ้นไปแตะที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ สองพัน ดอลลาร์ และ ห้าสิบ ดอลลาร์ตามลำดับสาเหตุหลักมาจากแรงฝืดของเงินที่กำลังจะเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะกำลังซื้อของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐก็กำลังลดลงจากปัญหาต่างๆ เช่น สภาวะเงินเฟ้อ วิกฤตโควิด สิบเก้า วิกฤตเศรษฐกิจและอื่นๆ แต่ตรงกันข้ามค่ะ บิตคอยน์ที่หลายคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่สามารถจะมาต่อสู้กับเงินเฟ้อได้ รวมถึงการที่มันถูกโปรแกรมให้คงอยู่ในสภาวะเงินฝืดเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองค่ะจึงทำให้ได้รับความนิยมจากนักลงทุนจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรายย่อยและสถาบันเล็ก ต่างก็พากันให้ความเชื่อมั่น และเทเงินเข้ามาในตลาดนี้ โดยเชื่อว่าในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตต่างๆ อย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามค่ะไมค์แมคโกร นักวิเคราะห์ของบลูมเบิร์กกลับมองว่า สภาวะเงินฝืดของสกุลเงินทั่วไปนี่เอง ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ราคาบิตคอยน์พุ่งทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือราว สามจุดสี่ ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ก็ วิกฤตเงินเฟ้อจะลดลง และจะเป็นปีที่แรงฝืดของเงินเพิ่มมากขึ้น และก็เช่นกันค่ะในปีนี้ ปีที่สภาวะเงินเฟ้อพุ่งขึ้นไปอย่างมหาศาลอย่างดอลลาร์สหรัฐที่สภาวะเงินเฟ้อพุ่งขึ้นไปสูงที่สุดในรอบ สามสิบเก้า ปี แต่บิตคอยน์ก็ยังมาสามารถเข้ามาเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อ หรือ Inflation Hedge ได้อีก ซึ่งก่อนหน้าที่ทางบลูมเบิร์กเองก็เคยพูดถึงขนาดกล่าวว่า บิตคอยน์นั้นเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อที่ดีที่สุดที่มี นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกูรูในโลกของการลงทุนอีกมากมายหลายคน ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีอย่างชัดเจน อย่างเช่นแอนโทนี สการามุกซีประธานบริษัทสกายไบรท์แคปิตอล โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก มิเชล เซเลอร์ ไมเคิล เซเลอร์ ประธานบริษัท ไมโครสเตรจี บริษัทที่ถือครองบิตคอยน์มากที่สุดในโลก แจ็ค ดอร์ซี่ ผู้ก่อตั้ง Twitter และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนข้อมูลต่างๆที่เรากำลังจะนำเสนอต่อไปนี้คือข่าวสารที่ได้รับการสรุปอย่างเป็นทางการแล้ว จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ซึ่งเป็นข้อมูลอัปเดตณล่าสุดวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาเหรียญดิจิทัลตัวไหนได้รับความนิยมมากที่สุด และความเคลื่อนไหวของนักลงทุนในช่วงที่ผ่านมาบนสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกมีมูลค่าตาม Market Cap ประมาณ สองจุดสองเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สี่สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากบิตคอยน์และมีมูลค่าการซื้อขายล่าสุด หนึ่งร้อยสามสิบจุดสองหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน โดยพบว่าสินทรัพย์ดิจิทัลยังเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงเมื่อเทียบกับหลักทรัพย์ทองคำและน้ำมัน อันดับหนึ่ง Ethereum รองลงมาคือ เอ็กซ์ อาร์ พี โดยราคาสินทรัพย์ดิจิทัลมีความผันผวนสูงมากเมื่อเทียบกับราคาหุ้น ขณะที่ราคาสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับแรกในรอบสัปดาห์ ได้แก่ คัพ เจฟิน ซิกซ์ The Sandbox และ Ethereum มูลค่าการซื้อขายเริ่มกลับมาสูงขึ้นตามแนวโน้มของตลาดคริปโตเคอเรนซี พบว่าเหรียญสกุลบิตคอยน์และอีเธเรียมปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าเหรียญสกุลอื่นๆ ดังนั้นจึงเริ่มมีการกระจายตัวของมูลค่าซื้อขายของเหรียญต่างๆมากขึ้น จำนวนบัญชีซื้อขายของผู้ลงทุนบุคคลธรรมดาในประเทศ มีการเปลี่ยนแปลงสอดคล้องกับทิศทางของราคาตลาด โดยจำนวนบัญชีที่มีการซื้อขายกลับมาสูงสุดอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน สำหรับมูลค่าซื้อขายส่วนใหญ่นั้นมาจากบุคคลธรรมดาในประเทศ ขณะที่นิติบุคคลต่างประเทศเป็นกลุ่มที่มีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยต่อบัญชีสูงที่สุด ในเดือนธันวาคมนี้บุคคลธรรมดาในประเทศยังมียอดซื้อสุทธิ ในขณะที่นิติบุคคลและบุคคลธรรมดาต่างประเทศมียอดขายสุทธิ การซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการซื้อขายสูงสุดอยู่ในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบสองนาฬิกา และนี่ก็เป็นข่าวสารของวงการคริปโตเคอเรนซีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทิศทางราคาเหรียญดิจิทัลต่างๆนั้นก็มีการปรับตัวทั้งขึ้นและลงตามปัจจัยของแต่ละเหรียญ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องมีความระมัดระวังและหมั่นอัปเดตข่าวสารอยู่เสมอในการเข้าลงทุนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าหากนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารด้านการเงินการลงทุน หุ้นและเหรียญดิจิทัล ก็ต้องอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube หุ้น Insight รวมถึง Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square ช่องหุ้น Insight หมดเวลาแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในอีกสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ